สวัสดีค่ะ สวัสดียามใกล้ค่ำนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชม ดอกพลับพลึงนะคะพลับพลึงดอกขาวนะคะ เดี๋ยวหลายๆคนจะบอกว่าบ้านไร่วังพยอมทำไมลงคลิปพลับพลึงบ่อยจังนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาอวดไงคะว่า นี่นะคะ สูงสุดหัวยื่นมือเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือมือของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เห็นไหมคะ ปลายใบยังพ้นมือของบ้านไร่วังพยอมเลยนะคะ ว่าเขาสูงขนาดไหนนะคะ ใบของเขา ยาวเกือบ วาเราเลยนะคะ วันนี้ก็ออกมาสองช่อแล้วนะคะสำหรับพลับพลึงดอกสีขาว ที่สวยมากๆแล้วก็หอมมากๆนะคะ นี่หนึ่งดอกที่เป็นว่าดอกสั้นที่เคยถ่ายทำให้ดูนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือดอก ที่ว่าเป็นก้านยาวๆขึ้นมาจาก กาบใบของเขานะคะ นี่ค่ะ กำลังออกดอกนะคะ นี่ค่ะกำลังตูมนะคะ เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ หนาแน่นมากๆนะคะ แล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ ยามเย็นๆแบบนี้นะคะ ใกล้ค่ำแบบนี้บ้านไร่วังพยอมชอบมาเดินชมในสวนดอกไม้มากๆเลยนะคะ เขาจะสวยมากๆและก็หอมมากๆชื่นใจนะคะ กับการทำงานนี้จะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ แถมสรรพคุณทางสมุนไพรเขาก็ดีนะคะ นี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมเคย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะหนึ่งใบนะคะ นี่ค่ะ คืบหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ กว้างคืบหนึ่งเลยนะคะ ใบของเขา เห็นไหมคะนี่ค่ะ ว่าใหญ่ขนาดไหนนะคะ ส่วนใบนี้คืบกว่าเลยนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่สุดใบเลยนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากๆนะคะ เอาใบนี้นะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมใช้แล้วก็เอาไปให้คุณยายข้างบ้านทำนะคะ ก็คือใช้ใบนี้นะคะ ใบแบบนี้ เอาไปอังไฟถ่านอ่อนๆนะคะ พออุ่นๆไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ แล้วก็เอามาพันที่หัวเข่านะคะ น้ำมันหอมระเหยจากใบของเขานี้สามารถจะแก้ อาการปวดบรรเทาอาการปวดได้นะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า สำหรับคนเป็นโรคเกาต์ที่ปวดหัวเข่าปวดข้อนี้รักษาได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่ายังไม่เคยได้ทำให้ใครนะคะ และตัวบ้านไร่วังพยอมเองก็ไม่ได้เป็นด้วย วันนี้ก็เลยพามาชม แล้วก็ พามา ตอนนี้เขาก็มีต้นเล็กเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็มีไม่มาก เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมว่าจะขยายออก ไปไว้ในสวนสมุนไพรสัก 2-3 ต้นไม่น่าจะได้นะคะ เพราะอันนี้บ้านไร่วังพยอมปลูกไว้ในสวน ดอกไม้ในบ้าน หรือว่าสวนสมุนไพรที่เป็นพวกตระกูลว่านนะคะ เพราะว่าอาจารย์ท่านบอกว่า ถ้าจะปลูก ไม้มงคลหรือว่าไม้ สมุนไพรที่เป็นว่าน ให้ปลูกพลับพลึง ควบคุมตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ ปฏิบัติตามที่อาจารย์ท่านได้บอกมานะคะ วันนี้ก็พามาดูมาชม ดอกพลับพลึงสีขาวที่แสนสวยแล้วก็หอมชื่นใจนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ ถึงจะ ก้านช่อสั้นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ สวัสดียามค่ำคืนนะคะ